ภาพจำของผมในมุมมองของผมก็คืออาจารย์เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวแทนความเป็นไทย ในอดีตนะครับที่ ถ่ายทอดคุณค่า ทางสังคมต่างๆนะผ่านเนื้อหาของนิยายภาพที่อาจารย์เขียนนะครับโดยความประทับใจสำคัญเนี่ยคือเรื่องราวผีๆของอาจารย์เนี่ยที่เห็นว่าเวลาเรานึกถึงพอพูดถึงทวีวิษณุกรปุ๊บเนี่ยภาพของ บรรยากาศของ คนไทยในอดีตในชนบทต่างๆเนี่ยมันก็จะผุดขึ้นมารายละเอียดต่างๆของภาพวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยต่างๆนะครับอันนี้จะผุดขึ้นมาในความทรงจำคือพอพูดถึงอาจารย์ทวีปุ๊บเนี่ยเรื่องผีเรื่อง ความเชื่อ เรื่อง วิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆของไทยเนี่ยก็จะ ขึ้นมาพร้อมๆกับชื่อของอาจารย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นภาพความทรงจำ ในความรู้สึกของผมที่ติดตามผลงานของอาจารย์มาและเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีภาพจำคล้ายๆกันเชื่อเคยลองถามใครพอพูดถึงอาจารย์ทวีวิษณุกรเนี่ยทุกคนก็จะนึกได้ทันทีถึงว่า บรรยากาศความน่ากลัวต่างๆเนี่ยนะครับถ้า เป็นเทียบกับของญี่ปุ่นเนี่ย ล่าสุดนี้ที่เขาบอกว่าอย่างอิโต้จุนจิเนี่ยเป็น ยอดนักเขียนแนวสยองขวัญเนี่ยอาจารย์ทวีวิษณุกรก็เป็นอิโต้จุนจิของเมืองไทยเหมือนกันนะครับคือแนวสยองขวัญนี่ต้องยกให้อาจารย์ทวีวิษณุกรครับ